ทุกคนคะ วันนี้นะคะเป็นวัน ที่ 31 ธันวาคมนะคะ เป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะเริ่มปีใหม่ๆกันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าหลายคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ วันนี้เนี่ยกี้ก็อยู่ที่จังหวัดตัวเองนะคะ ก็คือจังหวัด พระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ดังนั้นถ้าพูดถึงอยุธยาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนจะนึกถึงก็คงจะเป็นเกี่ยวกับโบราณสถานนะคะ อายุ 400-500 ปีของเรานี่แหละนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าหากว่าจะต้องทำอะไร เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับผู้ชมที่ติดตามช anel ของเราอยู่ในตอนนี้นะคะกี้ก็ขอเลือกมาที่วัดพระศรีสรรเพชญ์แล้วก็ที่เขตพระราชวังโบราณแห่งนี้นะคะ เหตุผลเพราะว่าในบริเวณแห่งนี้นะคะ มันเป็นบริเวณที่ กี้ใช้เวลาอยู่กับมันค่อนข้างเยอะมากจริงๆนะคะ จนทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เราก็ยัง เก็บรายละเอียดทั้งหมดในส่วนของเขตพระราชวังทั้งหมดนี้ยังไม่หมดเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าในส่วนของพระราชวังหลวงทั้งหมดนะคะ มีประกอบด้วยกันทั้งหมด7 เขาเรียก7เขตด้วยกันนะคะ ก็คือในส่วนของเขตพระราชวัง เขตพระราชฐานชั้นนอก เขตพระราชฐานชั้นใน เขตพระราชฐานชั้นกลาง พระท้อพระคลังมหาสมบัติ อะไรนะ 4แล้วใช่ไหม เขตสวนกระต่าย 5 6 เขตสวนองุ่น และ 7 ก็คือวัดพระศรีสรรเพชญ์ นะคะ ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราได้มาที่นี่กันบ่อยแล้วนะคะ มากันเรียกว่าเยอะแล้ว แต่บอกได้เลยว่าเราจะยังมาที่นี่กันอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าจนกว่ากี้จะได้ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างที่กี้อยากจะรู้ แล้วเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงที่ สามารถที่จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นการแบบพามาท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่มันมีข้อมูลความจริง หรือว่า ข้อสันนิษฐานที่มันค่อนข้างจะเชื่อถือได้ด้วยนะคะ ทุกคนก็จะได้ข้อมูลไปได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยตอนที่เดินออกมานะคะ เมื่อกี้ซื้อตั๋วนะคะ แล้วก็เดินออกมาจากวัดพระศรีสรรเพชญใช่ไหมคะเพื่อที่จะ ทะลุมาตรงฉนวนใช่ไหมคะตรงทางเดินฉนวนตรงนี้นะคะ ของฝ่ายในเนี่ย พอเดินออกมาปุ๊บ พลันสายตาไปด้านซ้าย เราจะเห็นในส่วนของเขตสวนองุ่นก่อน อย่างที่กี้เคยบอกใช่ไหมเราเคยมาเดินกันแล้ว แต่วันนั้นที่เรามาทำคลิปเนี่ยเอาจริงๆนะคะ โอ้โห เดินไม่ไหวเลยจริงๆ เนื่องจากว่าพื้นที่มันค่อนข้างจะแบบหญ้ารกมากนะคะ แล้วก็แต่พอดีพี่เจ้าหน้าที่ต่างๆ เนี่ย แกก็มาทำมาตัดมาอะไรแล้วก็มาปรับแต่งภูมิทัศน์ซะสวยงามเลยนะคะ อย่างที่บอกว่า พระราชวังโบราณแห่งนี้เนี่ยคนไทยไม่ค่อยจะเดินมานะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะยังประชาสัมพันธ์ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารมันอาจจะยังไม่มากพอนะคะแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆในเขตของพระราชวังหลวงเนี่ยมันเหลือแต่ฐานน่ะนะคะคือถ้าไม่มีข้อมูลหรืออะไรเงี้ยบางทีมาเดินมันก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สิ่งที่มาเดินมันคืออะไรเพราะว่าบางที่เนี่ยบางสถานที่ที่กี้มาเดินเนี่ยกี้ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะอย่างเงี้ยคือบางที มาบ่อยมากมาซ้ำมาแบบถ่ายคลิปด้วยมาแบบไม่ถ่ายคลิปด้วยเพื่อที่จะเก็บข้อมูลไปนะคะแต่กำลังจะบอกว่าในบริเวณเขตสวนองุ่นทางด้านซ้ายมือที่พอเราเดินออกมาจากวัดพระศรีเนี่ยร่มรื่นจริงๆนะคะสมกับเป็นเขตที่อยู่ของ เจ้าฟ้านะคะก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะคะเป็นพวก น่าจะเป็นพระราชธิดาหรืออะไรประมาณนี้ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะเพราะว่าโซนนี้มันจะเป็นบริเวณเขาเรียกว่าสร้างไว้สำหรับพระเจ้าลูกยาเธออะไรต่างๆที่อยู่กันตำหนักในตรงนี้ก็มีอยู่แค่ตำหนักสายลวด พระตำหนักสายลวดกับพระตำหนักสระแก้วนะคะแรกๆที่กี้มากี้เรียกสับสนเลยกี้เรียกพระตำหนักเส้นลวดมันผิดนะคะไม่ใช่นะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าพระตำหนักสายลวดกับพระตำหนักสระแก้วนะคะซึ่งก็ คือไอ้เรื่องที่มาที่ไปว่าทำไมต้องตั้งชื่อแบบนั้นนะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจในข้อมูลนะคะคือกี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลตรงนั้นจริงๆเดี๋ยวต้องไปสืบค้นมาให้ดูอีกแต่อย่างที่รู้คือว่าเดินเข้ามาปั๊บเนี่ยมันจะผ่านเป็นสระน้ำอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆเหมือนบริเวณเนี้ยอย่างที่เราเคยบอกไปว่ากี้มีความรู้สึกว่าแถวๆเขตสวนองุ่นเนี่ยอารมณ์ประมาณรีสอร์ทเลยอะนึกภาพออกไหมคะรีสอร์ทแนวธรรมชาติอะที่แบบมีพระตำหนักที่ค่อนข้างอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติอะนะคะ คือมันดูแบบมันเหมือนกับว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสบายๆชิลๆนะคะแล้วก็พอถัดไปตรงด้านท้ายของวัดพระศรีใช่ไหมทางฝั่งตะวันตกอ่ะมันก็จะเป็นพระตำหนักสวนกระต่ายของกรมพระราชวังบวรของ กรมหลวง กรมขุนพรพินิจหรือว่าสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรนะคะท่านประทับอยู่ที่นั่นก่อนที่ท่านจะเสด็จขึ้น เป็นพระมหากษัตริย์ องค์ที่32ถัดจากสมเด็จพ่อของท่านนะคะท่านก็ประทับอยู่ที่นั่นที่กำลังจะบอกว่าในบ่อเนี้ยมันเหมือนมีปลาเนาะทุกคนเห็นไหมที่กี้เห็นไหมเนี่ย เห็นแบบเป็นดำๆดำๆดำๆผุดกันเป็นกองๆเห็นไหมคะ นั่นน่ะในบ่อน่ะน่าจะเป็นปลานะ โหถ้าแถวนี้ทำเป็นแบบว่าที่แบบคือถ้าแถวนี้นะปรับภูมิทัศน์แบบสวยงามแบบนี้นะตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะแต่จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเป็นสวนสาธารณะหรอกเพราะอะไรรู้ไหมตรงนี้มันเป็นเขตพระราชวังไง นะคะน่าจะกันไว้แบบนี้แหละดีแล้วนะคะ โหดูดิ สัมผัสได้ถึงความร่มรื่นเนี่ยค่ะตำหนักตรงนี้แหละตรงเขตบริเวณสวนองุ่นที่กี้บอกว่ามันมีเป็นตำหนักยาวอยู่หลังนึงเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ ป้ายมันก็หายไปแล้วด้วยไงเราก็เลยไม่รู้ว่าอะไร นะคะแล้วก็ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาบอกว่าเขตนี้มันมีตำหนักสระแก้วกับตำหนักสายลวด เราไม่รู้ว่าอันไหนมันสายแก้ว <laughs> คือสาย พระตำหนักสายลวดอันไหนเราไม่รู้แล้วพระตำหนักสระแก้วอันไหนเราก็ไม่แน่ใจไงเลยไม่กล้าฟันธงลงไปนะคะแต่ว่ามีสองเขาเรียกว่ามีสองตำหนักอยู่ในนี้แน่ๆนะคะ จะบอกนะว่าพวกบรรดาพวกพี่ๆเขายังมาตัดหญ้ากันยังไม่เสร็จนะที่เห็นหัวคนกระดุกกระดุกอยู่แถวๆด้านในตรงบริเวณพระที่นั่งตีมบุ๊กอะค่ะอ๋อพระพาตีมบุ๊กอะนะคะ มีคนอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวนะ ประเด็นสำคัญคืออะไรรู้ไหมคะเนี่ยตอนเนี้ยคือกี้อะกำลังจะให้ทุกคนเดินมาเป็นเพื่อนกี้ไง <laughs> ก็เลยพยายามจะถ่ายให้ดูตรงนั้นตรงนี้ไปนะคะตรงนี้ก็มีบ่อเห็นไหมคะเห็นไหมตรงนี้ก็มีบ่อ ประมาณนี้นะคะแต่ตรงเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นบ่อน้ำทิ้งหรือเปล่านะคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตรงกำแพงเห็นไหมคะตรงเขตกำแพงที่เป็น กำแพงพระราชฐานชั้นในกับชั้นกลางเนี่ยนะคะทุกคนเห็นท่อนั้นปะ เห็นปะ เห็นนิ้วกี้ไหมนะ เห็นปะมันจะมีท่อโผล่มาจากตรงนั้น เห็นปะทุกคนเห็นปะมันจะมีท่อโผล่มาเห็นปะนั่นน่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 ะ อันนั้นน่ะมันเป็นท่อน้ำที่สำหรับให้น้ำทิ้งมันไหลออกมาเพราะฉะนั้นสันนิษฐานว่าไอ้บ่อเนี้ยมันอาจจะเป็นบ่อน้ำทิ้งก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่ไงแต่ว่าไอ้บ่อทางฝั่งกันนู้นเนี่ยเห็นไหมคะของสวนองุ่นเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเหมือนดัมเบลอย่างที่กี้บอกอะตรงนี้มันจะอ้วนๆใช่ไหมแล้วมันก็คอดคอดคอดไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วมันก็ไปอ้วนอีกทีตรงบริเวณตรงนู้นนะคะ ตรงรอยต่อระหว่างเขตเหมือนกั้นอะเหมือนเป็นตัวกั้นระหว่าง เขตของสวนองุ่นกับเขตสวนกระต่ายตรงนั้นนะคะ ไม่เดินไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดินไปอีกก็จะกลายเป็นซ้ำซากไปนะคะ คือประเด็นวันนี้นะคะสาเหตุที่มาเนี่ยนะคะ คืออยากจะบอกว่าจะพามาที่ที่หนึ่ง นะคะที่ เราเนี่ยเขาเรียกว่าไป คือช่วงที่โควิดมันกลับมาอีกระลอกหนึ่งเนี่ยนะคะ กี้ก็ทำตัวเป็นพลเมืองที่ดี <laughs> เป็นประชาชนที่ดีให้ความร่วมมือกับหน่วยงานนะคะ เราถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยเราจะไม่เดินออกมาข้างนอกนะคะโอ้โหดูสิตัดหญ้าซะแบบโอ้โหน่ามาเดินมากใครที่ยังไม่เคยมาเดินพระราชวังโบราณนี่มาเลยนะคะ มาเลยรีบมาก่อนที่หญ้ามันจะขึ้นเยอะกว่านี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราเดินมาเรื่อยมาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าวันนี้ที่เดินไล่มาอีกทางฝั่งของเขตสวนองุ่นปกติเราจะไปทาง เขตพระราชฐานชั้นนอกตรงพระที่นั่งจักรวรรดิไพยนต์ใช่ไหมแล้วก็เดินเลาะเลาะเลาะไปทางริมนู้นนะคะแต่วันนี้เราเดินมาตรงนี้นะคะแล้วตอนนี้ กี้กำลังจะเข้าเขต ในส่วนของพระราชฐานชั้นในแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมว่าตรงนี้เนี่ย ร่องรอยตรงนี้มันเป็นกำแพงที่กั้นระหว่างเขตสวนองุ่นกับพระราชฐานชั้นใน แล้วก็ตรงนี้มันก็จะกั้นระหว่างเขตของไอเนี่ย ก็ยังเป็นสวนองุ่นอยู่เนาะแล้วก็เขตพระราชฐานชั้นนอกแล้วก็คลังมหาสมบัติตรงนั้นใช่ไหมตรงนี้มันก็จะยาวไปใช่ป่ะกั้นระหว่างไอตัวคลังมหาสมบัติกับฝั่งนี้ก็เป็นพระที่นั่งทั้งหลายที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นกลางนะคะ ข้ามเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งสมัยก่อนตรงนี้มันก็ต้องมีคนคอยเฝ้ายามอ่ะนึกภาพออกปะที่กำลังจะบอกว่าทุกคนดูความหนาของกำแพงดิโอ้โห หนามากอ่ะนะคะหนามากจริงๆนะคะตรงนั้นนะมันก็จะมีทางเข้าวันนั้นที่เรามาที่พระตำหนักโคหสวรรค์เราก็ไปตรงนั้นกันมาแล้วที่กี้บอกว่าการจะเข้ามาในฝ่ายในอ่ะมันก็ต้องมีการผ่านคนดูแลอะไรกันมาก็ว่ากันไปนะคะ โอเคค่ะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันแบบเผชิญหน้ากันตอนท้ายๆนะ คือ กี้รู้ว่าตอนนี้ทุกคนอ่ะอาจจะอยู่บ้านอยู่นะคะอยู่บ้านนี่พระตำหนักโคหสวรรค์นะคะอยู่ภายในเขตพระราชฐานชั้นในนะคะ อยู่บ้านไปไหนมาไหนไม่ได้แต่ก็เตรียมตัวที่จะฉลองกันในคืนนี้นะคะเขาดาว3 2 1สวัสดีปีใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะคะแต่อย่างที่บอกว่าโดยส่วนตัวกี้เป็นคนที่ไม่ได้แบบว่าไป เฮฮาปาร์ตี้ช่วงเทศกาลอยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะเพราะว่าช่วงปีใหม่ทีไรเนี่ยเราก็จะอยู่บ้านนะคะแล้วก็ทำอาหารทานเองง่ายๆแล้วก็สวดมนต์นะคะตอนช่วงรอยต่อของปีนะคะโดยที่ไม่เคยไปตามสถานที่ไหนเลยนะคะที่เป็นคนชอบเที่ยวในเวลา เขาเรียกว่าเวลาไม่ใช่เวลาราชการ <laughs> เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะเป็นคนที่ชอบเที่ยวในเวลาราชการ ไม่ชอบไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบมากเท่าไหร่นะคะกับการที่มีโควิดครั้งนี้นะคะ ก็ปรับตัวได้เร็วอะค่ะนะคะแต่สำหรับบางคนที่ชอบ enjoy ออกไปพบปะผู้คนหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีบ้างแต่ก็อย่างที่บอกค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปนะคะวันนี้วันสุดท้าย ของปี 2563 แล้วนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไป เอาจริงๆนะ เราอยู่กันมาจนถึงวันที่31ธันวาปี 2563 ได้เนี่ยโอ้โห ทุกคนเก่งมากนะ คือทุกๆปีที่ผ่านไปเนี่ยนะกี้เคยคิดเหมือนกันนะว่าเฮ้ยโอ้โห กูอยู่มาได้ไงวะเนี่ย <laughs> อีกปีหนึ่งละ คือเราจะนับการครบรอบเนี่ยทุกวันเกิดกับทุกปีใหม่นะคะเพราะมันเป็นวันครบรอบพอดีใช่ไหมคะ เราก็จะแบบพยายามบางคนก็จะพยายามลืมๆไปว่าตัวเองอายุเท่าไหร่แต่ว่า จริงๆแล้วเราอย่าไปลืมมาเลยค่ะให้เราจำดีกว่าว่าทุกๆปีที่มันผ่านไปเนี่ย คืออายุเรามันก็จะค่อยๆลดทอนไปละ ถูกไหมคะ กำลังแรงกายของเรามันก็จะลดถอยไปตามความ การใช้งานของร่างกายเราที่เราใช้มาตลอดระยะเวลาหลายปีที่เราอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้มานะคะ ดังนั้นก็ทุกๆปีก็ตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตนะคะ อย่างที่บอกว่า วันนี้จริงๆอ่ะกี้ไม่ได้มีโครงการว่าจะเข้ามาในเมืองหรอก วันนี้ก็มาซื้ออาหารเข้าบ้านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้เย็นนี้จะทำ ของกินง่ายๆสำหรับคืนนี้ฉลองคนเดียว ปีใหม่นะคะ <laughs> ทีนี้พอมาปุ๊บก็อ่ะ มาเก็บหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงที่เราอยู่เก็บตัวกักตัวเนี่ยนะคะ ช่วงที่ว่าเรารู้ว่าโควิดมันเริ่มมาเนี่ย กี้ก็อ่านหนังสือนะคะ แล้วก็ดู ละครประวัติศาสตร์ ดูหนังดูอะไรทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็ ไปเจอคำตอบบางคำตอบนะคะ ที่สงสัย แล้วก็คลับคล้ายคลับคาว่ามันใช่ไหมไม่ใช่ไหม แต่กลายเป็นว่าพอเรา ได้ข้อมูลมาก็ต้องรีบมานะคะ เพราะว่าโบราณสถานพวกนี้นะคะ คือกี้ไปเห็นข้อมูลเนี้ยในละครเก่าเรื่องหนึ่ง ละครเนี้ยถ่ายไว้นานมากแล้วเป็น10 กว่าปีแหละ มันทำให้เรารู้ว่าโบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ นะคะ คือมันน่าจะโทรมกว่านี้ แล้วก็มีการแบบบูรณะกันมาเรื่อยๆนะคะ อันไหนที่ มันผุพังเนี่ยเขาก็มีการบูรณะกันมาเรื่อยๆ คืออย่างที่บอกว่าหลายคนที่รักงานประวัติศาสตร์รักประวัติศาสตร์รักโบราณสถานอะไรพวกนี้กี้ก็เป็นคนหนึ่งที่รักโบราณสถานนะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าบางอย่างเนี่ย ถ้ามันไม่ทำให้มันอยู่ในร่องในรอยของมันน่ะ มันก็จะยิ่งพังไปกันใหญ่นะคะ เพราะว่ามีหลายคนชอบบอกว่า เอ้ย ไปอยุธยาคราวนี้ทำไมอันนั้นไม่เหมือนอันนี้ อันนี้ไม่เหมือนอันนั้น ก่อนเนี้ยกี้ก็คิดอย่างนั้นแหละนะคะ แต่ว่าหลังๆเราเริ่มรู้สึกว่า ถ้าเราไม่ซ่อมแซมมันอ่ะ คุณอาจจะไม่เห็นซากมันเลยอีกเลยก็ได้นะ ตรงนี้ที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้ก็อยู่ พระที่นั่งบรรยงรัตนาถนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ที่พระนารายณ์ท่านทรงสร้างที่นี่นะคะ แล้วก็มีพระมหากษัตริย์ของอยุธยาหลายพระองค์เลยนะคะ มาที่นี่บ่อยนะคะ ต้องข้ามสะพานไปแต่ว่าเราไม่ไปอย่างที่บอกว่าวันนี้ประเด็นสำคัญของเราไม่ได้อยู่ที่ สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในพระราชวังโบราณแห่งนี้ เลยสักอันที่เราเคยมาแล้ว แต่มันเป็นที่ที่หนึ่งที่กี้สงสัยแล้วก็คลับคล้ายคลับคาว่ามันน่าจะใช่ แล้วมันก็ใช่จริงๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนมาดู ซึ่งเราก็เดินใกล้จะถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของพระพาตีมุกหรือพระที่นั่งตีมุกนะคะ อันนี้ก็มีข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าที่สาเหตุที่เขาเรียกว่าเป็นพระที่นั่งด้วย ก็เป็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพระมหากษัตริย์ท่านเองก็ทรงแปรพระราชฐาน นั่งที่มาประทับที่พระตำหนักอันนี้เหมือนกันคล้ายๆเหมือนสมมติเอาจริงนะอยุธยาเนี่ยมันก็จะมีหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวใช่ไหมบางทีช่วงหน้าร้อนหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยก็อาจจะเสด็จมาประทับ แล้วก็มาประชุมขุนนางที่นี่นะคะ เนี่ยอย่างที่บอกว่า <laughs> ดูละครเนี่ยนะคะ ไม่ได้สักแต่ว่าดูอย่างเดียวนะ ดูแล้วได้อะไรเป็นความรู้ด้วยก็ต้องรีบมาเก็บ สถานที่จริงนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นอย่างที่บอกว่าถ้าไม่รีบมาเนี่ย เราก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้เห็น โบราณสถานที่มันควรจะเป็นอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นอ่ะ ขืนมาช้าก็จะไม่เหลืออะไรเพราะอย่างบางที่นะกี้ไปดูรายการของคนอื่นเขาช่องของคนอื่นที่เขาทำเกี่ยวกับพวก history พวกเนี้ยนะ บางคนเนี่ยเขามาตั้งแต่ 2-3 ปีก่อนอะ ใช่ไหมเขายังได้เห็นอะไรแต่กี้มาปีเนี้ยกี้จะไม่ค่อยเห็นอะไรแต่ก่อนหน้านี้เรามาไหม ก็แบบอย่างที่บอกอะกี้เป็นคนอยุธยานะคะเกิดที่นี่ เพียงแต่ว่าสมัยก่อนนะเราก็มาแต่เราก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเก็บไว้เป็นข้อมูลหรอกนะคะยังอิจฉาเลยคนที่เขามาก่อนหน้าแล้วเขาได้เก็บข้อมูลไปได้นะเขาก็จะได้เห็นโบราณสถานบางอันที่ เราเสียดายที่เราไม่ได้เห็น โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะนี่คือจุดที่กี้ตามหาอยู่นะคะสถานที่แห่งนั้นคืออะไรรู้ไหม พระที่นั่งทรงปืนค่ะ เราจะพามาดูกันแต่ว่าตรงเนี้ยที่กำลังอยู่ตรงเนี้ยคือพระที่นั่ง